ผมว่าปลูกพริกแบบนี้ง่ายแล้วก็ประหยัดดีครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น
ก่อนหน้านี้ผมซื้อเมล็ดพริกที่เป็นซองขนาดบรรจุ 100 เมล็ด 3 ซอง 100 บาท ภรรยาผมมาเห็นเธอบอกว่าวิธีการแบบนี้มันช้าเกินไป เธอแนะนำให้ผมไปซื้อถุงที่เขาเพาะขายเป็นถุงๆแบบนี้ ถุงหนึ่งมีประมาณ 3-4 ต้น ราคาถุงละ 10 บาทเอง ซื้อมาสัก 100 บาทก็ได้ประมาณ 40-50 ต้น จากนั้นเราก็ขยายลงไปใส่ถุงเพาะถุงใหม่ หรือว่าใส่ในกระถางก็ได้ หรือจะนำไปปลูกเลยก็ได้ ใช้เวลาไม่นานพริกก็จะออกดอกแล้วก็จะออกลูก ทำให้เราเก็บกินได้สบายๆ ไอ้ที่เราเพาะเมล็ดไม่รู้ว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิด แต่วิธีการแบบนี้เกิดชัวร์แน่นอน ดูสิครับ ได้มาทั้งหมด 45 กระถาง ผมว่าวิธีนี้มันประหยัดเวลาดีนะครับ พี่ๆเกษตรกรท่านใดมีวิธีการแบบไหนในการขยายพริกช่วยแนะนำผมด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ